คนครับวันนี้ผมมีของเด็ดให้ทุกคนดูนี่เลยครับผม Power Bank ของ Anker ครับ Prime Series ครับผมตัวนี้ชาร์จได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบแล้วแม่งโคตรทนด้วยมีดียังไงวันนี้มาดู อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ผมนะครับวันนี้ผมมีของเด็ดอย่างที่บอกเลยนะว่าหวกนะครับชอบ Power Bank ตัวนี้มากเลยตัวนี้นะครับของ Anker นั่นเองครับผมนะครับซีรีส์ Prime นั่นเองครับหรือ Prime Series นะครับตัวนี้นะมันมีจุดพิเศษหลายจุดนะผมที่เพิ่มมาจาก Power Bank นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมตัวนี้หวกได้มาสองตัวจริงๆอ่ะรุ่น Prime Series เนี่ยครับมันมีทั้งหมดสามสเปคนะผมหวกได้สเปคกลางมากับสเปคล่างมานะผมแต่ว่าสเปคล่างหรือสเปคกลางเนี่ยแม่งโคตรดีอยู่แล้วนะผมเดี๋ยวจะบอกก่อนเลยว่ามีชิ้นใหม่ที่นะผมจะไม่พูดถึง power bank ก่อนนะจะพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับก็คือแท่นชาร์จนั่นเองครับผมแท่นชาร์จตัวนี้นะออกมาสำหรับ power bank โดยเฉพาะเลยแต่นะผมไม่ใช่ว่าชาร์จ power bank ได้อย่างเดียวนะครับผมนะครับมันเปรียบเสมือนอะแดปเตอร์ด้วยก็คือมี Type C สองพอร์ต มี Type A พอร์ตหนึ่งนะผมทำไมถึงพูดตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าผมชอบมากนะผมผมเป็นคนชอบแบบจัดโต๊ะทำงานหรือว่านะผมแต่งบ้านอะไรเงี้ยนะผมผมก็จะ เวลาใช้งานเสร็จผมก็จะวางอย่างนี้ปุ๊บชาร์จเลยครับทันทีนะเปลี่ยนอัน ปุ๊บชาร์จเลยครับนะตัว power bank ไม่ต้องแบบนั่งเสียบสายอย่างเงี้ยมานั่งอย่างเงี้ยเสียบเงี้ยไม่ต้องเลยนะผมทางนี้ก็ใช้งานได้เลยนะผมไม่เพียงพอเวลาเราใช้นะผมชาร์จ power bank อยู่เนี่ยเราสามารถชาร์จ MacBook ก็ได้นะ iPhone ก็ได้ iPad Android ทุกอย่างแล้วกันเอาว่าทุกอย่างเลยนะผมจะอธิบายให้ฟังก็คือนะผม Pogo pin ตัวนี้เขาเรียก Pogo pin ของ Anker นะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยวัตต์นะส่วน Type C สองพอร์ตเนี่ยพอร์ตที่เขียนว่า ซี หนึ่ง เนี่ยคือช่องแรกนะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะผม ซี สอง เนี่ยครับสามสิบวัตต์นะผม ยู เอส บี Type A จ่ายไฟ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะผมพระเจ้าโคตรเจ๋งนะผมตัวนี้บอกราคาก่อนเลยนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมถือว่าเจ๋งมากๆนะที่ออกมาตัวนี้นะอ่ะมามาพูดถึง power bank ดีกว่า ตัวนี้ผมผมจะต้องซื้อเพิ่มอีกแน่นอนเพราะว่าที่บ้านจะซื้ออันหนึ่งนะผมบ้านหนังซื้ออันหนึ่งแล้วก็นะผมที่ทำงานก็ซื้ออันหนึ่งนะผมสะดวกมากๆนะผมเป็นอะแดปเตอร์ในตัวด้วยอ่ะมาตัวนี้นะสิ่งที่ผมโคตรชอบเลยนะผมตัวนี้ผมได้มาสองรุ่นนะผมตัวนี้ สองหมื่น มิลลิแอมนะผมอีกตัวหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมนะผมตัวนี้ มาพูดถึงพอร์ตในการชาร์จของตัว สองหมื่น มิลลิแอมก่อนเลยนะผมตัวเนี้ยจะบอกว่าโคตรดีเพราะอะไรครับสองพอร์ตเนี้ย Type C นะผมทั้งสองพอร์ตเลยออกหนึ่งร้อยวัตต์เต็มทุกคนชาร์จทั้งสองเครื่องเลยก็คือออกเต็มหนึ่งร้อยวัตต์สามารถชาร์จอะไรได้บ้างนะผม MacBook MacBook Pro เอ็ม วัน Pro อ่ะนะผมรองรับเก้าสิบเจ็ดวัตต์ก็ชาร์จได้เพราะนี่หนึ่งร้อยวัตต์เอาว่าสิบหกนิ้วก็ยังชาร์จได้เลยจากแบตหมดก็ชาร์จติดขึ้นมาเลยจาก power bank ตัวนี้นะซึ่งไม่คิดว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่มีเลยที่ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาแบบเป็นแบบธรรมดาเลยแล้วก็โคตรเจ๋งนะตัวนี้ยังไม่พอนะผม นี่ให้ดูอะไร นะ มี battery health ในตัว battery health สุขภาพแบตในตัว แล้วก็บอก cycle count ด้วยนะผม แล้วยังไม่พอ บอกอุณหภูมินะผมในขณะใช้นะนี่ดู สุดยอดไหมยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะ insert ให้ดู มันน่าตื่นเต้นมากนะผมสามารถปรับนะผม auto screen timeout ได้นะผมก็คือตัวโชว์ status หน้าจอนั่นแหละนะสามารถปรับได้ก็ หนึ่ง นาที ห้า นาที สามสิบ นาที สามารถตั้งได้เลย จะให้โชว์ไว้นานแค่ไหนก็จัดการได้เลยนะผมอ่ะแล้วก็สามารถปรับแสง brightness หน้าจอได้ด้วยความสว่างหน้าจอนะผม แล้วก็ในขณะชาร์จเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ โคตรเจ๋งอะ ดูนะผมนี่ ทุกคนจะเห็นหน้าจอนะ เดี๋ยว insert ให้ดูนะผมจะเห็นหน้าจอเลยว่าเวลาเราเสียบชาร์จนะครับรูเนี้ย Type C ตัวเนี้ยถ้าไม่มีแท่นชาร์จ สามารถชาร์จได้ด้วยนะครับผม Type C ทั้งเข้าและออกในรูเดียวกันนะผมจะสองช่องจะชาร์จช่องไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกมากๆนะเขานะครับจะคำนวณเวลานะผมคำนวณขึ้นมาเลยว่าอีกกี่นาทีกี่ชั่วโมงจะเต็มคำนวณทุกอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็น iPhone อย่างเดียวนะ อุปกรณ์อื่นด้วยนะผมจะเป็น AirPods จะเป็น MacBook จะเป็น iPad จะเป็น Android ได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็สามารถชาร์จได้พร้อมกันทั้งหมด สาม พอร์ตเลยนะผมอ่าแล้วก็นะครับพอร์ตที่ สาม ก็คือนะครับ Type A สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ โอ้โห เท่ากับว่านะครับตัวเนี้ยสองพอร์ตเนี้ยพอร์ตละหนึ่งร้อย วัตต์นะผม Type C แล้วก็ Type A อีกหกสิบห้า วัตต์ ชาร์จสามอันพร้อมกันเนี่ยได้สูงสุดถึง สองร้อย วัตต์นะในการจ่ายไฟ ถ้าว่าเจ๋งมากๆนะผม แล้วก็นะตัว body ภายนอกนี่ทำมาแบบสุดยอดอ่ะผมผมไม่รู้จะพูดยังไงหวกชอบมากนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็แน่นหนามากผมว่าตกจากเครื่องบินลงมานะผมต้องระวังหัวคนนะ มันคงไม่พังหรอกตัวเนี้ย แต่หัวคงคนจะแบบยุบลงไปเลย เพราะว่ามันแข็งแรงมากๆนะผมอ่ะ แล้วมาที่น้องเล็กอีกตัวหนึ่งนะผมตัวนี้ก็คือเหมือนกันกับนะพี่กลางเนี่ยทุกอย่างเลย แต่ว่าตัวเนี้ยพอร์ตในการชาร์จเนี่ยจะได้ หกสิบห้า วัตต์ทั้ง สอง พอร์ตเลย เท่ากับว่าชาร์จ MacBook ก็ได้นะผม MacBook Air นะผม MacBook Pro นะผม iPad iPhone Android ทุกอย่างได้หมดเลย เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วก็ดีไซน์ทุกอย่างก็เหมือนกันด้วย แต่ว่าตัวเนี้ยหนึ่งหมื่นสองพันมิลลิแอมป์นะผม ราคาก็ถูกกว่าเป็นเท่า ตอนนี้ทุกคนเห็นนะผมว่าคุณภาพหรือนะผมประสิทธิภาพของเจ้า power bank สองตัวเนี้ยแค่ไหน แล้วใครหลายคนนะครับที่ยังไม่เคยใช้นะ มาคิดเลยว่าเฮ้ยแรงขนาดนี้ชาร์จเร็วขนาดนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะผมแล้วตัวขนาดนี้นะครับจะระเบิดหรือเปล่านะครับอ่ะผมจะบอกกันเลยนะครับมี สอง อย่างนะผมที่พิเศษมากๆนะผมนะอย่างแรกเลยเขาใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะผมชื่อว่า Power ไอ คิว สามจุดศูนย์ ตัวเนี้ยนะผมทำหน้าที่นะครับสามารถชาร์จนะครับได้หลากหลาย device มากๆ อย่างเช่น MacBook iPhone iPad Android Apple Watch หรืออะไรอีกอะ AirPods เอาว่านะครับสากกะเบือยันเรือรบเลยนะผมที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันพิเศษเลยก็คือนะผมข้างในเนี้ยนะผมมี ไอ ซี อยู่ สอง ตัวนะแบงค์ของ Anker นะก็คือ ไอ ซี นะผม Active Shield นั่นเองครับผมนะตัวนี้นะทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ตรวจสอบอุณหภูมินะผมมี สอง ตัวก็คือตรวจสอบอุณหภูมิ สอง ชั้น ตลอดทั้งวันนะผมถึงวันละ สาม ล้านครั้งโหพระเจ้า เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลมากๆนะผมอ่ะถึงตอนนี้นะทุกคนเห็นทุกอย่างไปหมดแล้ว ทุกคนคิดว่าน่าใช้ไหมแต่หวกจะบอกให้ว่าตัวเนี้ยพกพาไปไหนก็ได้ขึ้นเครื่องบินก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะติดตัวออกไปแน่นอนนะผม เป็นตัวเล็กก็ได้ถ้าสมมติคนไม่อยากจะแบบพกพา สำหรับตัว หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจบๆเลยมี MacBook ไปด้วยมี iPad ไปด้วยมี iPhone ไปด้วย ตัวนี้ครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์ผมโคตรชอบนะแล้วก็อีกตัวนึงที่ต้องซื้อติดบ้านเลยก็คืออะไรครับแท่นชาร์จนะผมคือไม่ได้อวยนะหวกอะรีวิวแบบตรงไปตรงมาแน่นอนนะผมเพราะว่าอันไหนดีก็บอกว่าดีนะผมนะอ่ะแท่นชาร์จเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ในตัวอย่างที่ผมบอกไปนะผมตัวเดียวจบ พกไปด้วย มีสายเสียบปุ๊บทุกอย่าง complete ครับผม อ่าสำหรับใครต้องการนะหรืออยากได้นะผมให้ติดต่อนะผมผ่าน Official Store ของ Anker ได้เลยนะผมนะแต่ว่าสุดท้ายนะผมอยากจะบอก Anker นะนิดนึงก็คือนะขอบคุณจริงๆครับผมที่นะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีมาให้เราใช้เสมอเลย แล้วหัวก็บอกว่าตรงไปตรงมาครับผมอันไหนที่มันดีผมจะบอกว่าดี อันไหนที่ไม่ดีผมก็จะบอกว่าไม่ดี แต่อันเนี้ยแม่งยอดเยี่ยมนะผมอ่ะ ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ไว้เจอกันในคลิปรีวิวหน้านะผมอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้นะ วันนี้ไปก่อนครับผมหวนแบงค์ สวัสดีครับ